โอเค การ จำนำเนาะการรับประกันราคาสินค้าเกษตรเราเรียกมันว่า price support ใช่ไหม agricultural price support ถ้าเราจำได้เนาะ ซึ่งการทำตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นการกำหนดราคาขั้นต่ำใช่ไหม ถูกไหมขั้นต่ำแล้วเราก็บอกว่าการกำหนดราคาขั้นต่ำเนี่ย มันจะมี2แบบใช่ไหม ก็คือมันจะทำให้เกิดการ binding หรือไม่ binding ก็ได้ถูกปะ โอเคนะ แล้วเราก็บอกว่าถ้า กรณีนี้คือ price floor ของเราเนี่ยเท่ากับ 15,000 นี่คือนโยบายการจำนำข้าวหรือประกันรายได้เกษตรกรที่เราพูดถึงเนาะในช่วงหลังช่วง10 ปีที่ผ่านมามันมีนโยบายนี้อยู่ เขาต้องการให้ ผู้ผลิตเนี่ยมีรายรับที่เหมาะสม ผมไม่รู้ว่าเหมาะสมนี่คืออะไรแต่ว่าเขาต้องการให้ผู้ผลิตมีรายรับเท่านี้ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นการกำหนดราคาขั้นต่ำที่มากกว่าราคาดุลยภาพ ที่ดำรงอยู่ มันจะทำให้เกิดการ binding ใช่ไหม เมื่อ binding ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า excess supply แล้วราคามันจะต้องไหลลงมาที่นี่ในที่สุดถ้าไม่มีมาตรการเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยจำเป็นจะต้อง มี มาตรการเนาะซึ่งมาตรการในที่นี้ ก็คืองบประมาณนั่นเอง งบประมาณที่ต้องใช้เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาดูว่า มาตรการที่รัฐใช้เพื่อตรึงราคาให้สูงเนี่ยมันมีต้นทุนเท่าไหร่ใช่ป่ะ ทีนี้การจำนำเนี่ยเราบอกว่า อันนี้เป็นการจำนำที่ล่าสุดเนาะ คือในอดีตผมเล่าไปแล้วมันไม่ใช่แบบนี้นะในอดีตเขาจะจำนำราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาด ถูกไหมเพื่อให้เกษตรกรมีทางเลือกเอาข้าวไปพักไว้ก่อน แล้วก็ค่อยไปขายทีหลังถูกปะ จำได้ผมเล่าไปแล้วใช่ปะห้องนี้เล่าไปยัง เล่าแล้วโอเคเพราะฉะนั้นการจำนำที่เราพูดถึงที่นี้มันเป็นการจำนำของพรรคเพื่อไทยเมื่อ10 ปีที่แล้วเนาะ เขาจำนำที่ถ้าเราจำได้สโลแกนเขาตอนเขาหาเสียงคือ 15,000 บาทและ เรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ทุกเมล็ดอะ คือ รับซื้อณราคาเนี้ย ไม่อั้นก็คือรัฐรับซื้อแปลว่ารัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะให้เกษตรกรมีรายได้ที่ 15,000 ใช่ไหม โดยที่ รัฐจะซื้อแข่งกับเอกชนโอเคนะ ทีนี้การที่รัฐซื้อแข่งกับเอกชนหมายความว่าอุปสงค์ที่มีอยู่เนี่ยเป็นอุปสงค์ของข้าวที่เรากินอุปสงค์ของข้าวที่โรงสีมีอุปสงค์ของข้าวที่ผู้ส่งออกมีก็จะรวมกันเป็นตัวนี้ใช่ไหม แสดงว่าผู้ที่ต้องการจะซื้อข้าวเอาไปเพื่อทำอะไรก็ช่างเช่นสีขายพวกเราหรือสีส่งออกหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็คือโรงสีนี่แหละเขาจะต้องแย่งซื้อข้าวจากชาวนาในราคาข้าวเปลือก ที่ตันละ 15,000 แน่ๆเพราะฉะนั้นอุปสงค์ที่มีอยู่เนี่ย เอ๊ะมันกระพริบอยู่ใช่ไหมเตยผมเริ่มรู้สึกกังวลว่ะตั้งแต่มันพลาด กระพริบอยู่นะโอเค 15,000นะก็แปลว่าเอกชนเนี่ยทั้งหมดจะซื้อที่ 6 ล้านตันใช่ไหม6 ล้านตัน ส่วนที่เหลือก็คืออีก4 ล้านตันเนี่ยจะต้อง มีคนซื้อไม่งั้นราคาจะไม่อยู่ที่นี่เนาะ ซึ่งรัฐบอกว่ารับซื้อข้าวทุกเมล็ดก็แปลว่ารัฐก็ต้องซื้อทั้งหมดใช่ป่ะพื้นที่ตรงนี้ก็เลยเป็นพื้นที่ของอะไรครับ งบประมาณที่จะต้องใช้สำหรับการรับจำนำข้าวตามมาตรการของรัฐใช่ไหมถูกป่ะ ที่เรามาดู การที่เอกชน นะครับรับซื้อที่ปริมาณนี้ ใช่ไหมแล้วรัฐก็ซื้อที่เหลือปริมาณนี้ ที่เราต้องมาคิดก็คือผู้ผลิตได้ขายราคาเท่าไหร่เมื่อเขาผลิตออกมา10 ล้านตัน ผู้ผลิตได้ขายทั้งหมดที่ PF ถูกไหม ก็คือ 15,000 บาท ถูกป่ะครับกรณีจำนำอ่ะ ผู้บริโภคซื้อราคาเท่าไหร่ครับผู้บริโภคก็คือคนที่เราต้องซื้อที่ต้นทุนนี้อยู่แล้วถูกป่ะโรงสีเอาไปขายต่อทำอะไรก็ช่างเราต้องซื้อที่ต้นทุนราคานี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผู้บริโภคก็ต้องซื้อราคานี้ รัฐซื้อราคาไหน ก็ต้องซื้อราคานี้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้น PF หมดเลยตรงนี้เนาะ คุณจะไปใส่เพิ่มเองเท่ากับ 15,000 ก็ได้แล้วแต่นะ ปริมาณที่ผู้ผลิตขายทั้งหมด ก็ต้องมองว่าเขาผลิตออกมา10 ล้านตันก็ขายได้ทั้งหมดตัวนี้เราเรียกมันว่า QE ก็แล้วกันนะ แล้วก็นี้ก็คือ QD เนาะโอเคนะ คือ QE ก็คือเท่ากับ QS อ่ะเพราะฉะนั้นปริมาณที่ผู้ผลิตขายได้คือ QE ก็คือปริมาณตลาด ผู้บริโภคซื้อก็คือ demand ตลาดใช่ไหมก็คือ QD นะครับ รัฐซื้อเท่าไหร่รัฐก็ต้องซื้อ QE ลบ QD เนาะถูกไหม ถูกป่ะครับ รายรับผู้ผลิตเมื่อเขาผลิตข้าวขายได้10 ล้านตันก็คือ 15,000 คูณ10 ล้านคือ 150,000 ล้านเนาะก็คือพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม ถูกไหมก็คือ ขายได้ราคา PF คูณกับ QE เพราะว่านี่ไง PF คูณ QE พื้นที่ตรงนี้ก็คือรายรับของผู้ผลิต ถูกปะ รายจ่ายผู้บริโภคที่ต้องซื้อเท่าไหร่ก็คือตลาดที่ซื้อไปเท่าไหร่ ก็คือ 15,000 เหมือนกันเนาะแต่คูณแค่เท่าไหร่ครับ 6,000 ก็คือ PF คูณด้วย QD ถูกไหม PF คูณด้วย QD เนาะ รายจ่ายรัฐเท่าไหร่ PF คูณด้วย QE ลบ QD จริงๆแล้วก็คือตรงนี้แหละตัวนี้คูณกับตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้คูณกับตัวนี้เห็นไหม PF นะครับ คูณด้วย QE ลบด้วย QD ก็คือพื้นที่นี้ใช่ไหมเราก็สามารถคำนวณได้เลยเนาะว่ามูลค่าออกมาเป็นเท่าไหร่ใช่ป่ะ นโยบายที่2นโยบายที่2คือ การประกันเนาะ การประกันรายได้ เกษตรกรนะ การประกันรายได้เกษตรกร การประกันรายได้เกษตรกร มาตรการคืออะไรครับ ก็คือปล่อยให้เอกชนหรือชาวนาซื้อขายตามราคาตลาด แล้วราคาตลาดเป็นเท่าไหร่รัฐ support ส่วนที่เหลือ ถูกไหมรัฐ support ส่วนที่เหลือ เราก็เลยสมมติว่ากรณีเนี้ยสมมติว่าเป็นปีที่ดำเนินนโยบายแล้วมันเหมือนกันคือราคาตลาดอยู่ที่ 10,000 ก็แปลว่า ชาวนาถ้าเป็นชาวนาเราก็ขายที่ราคา 15,000 แล้วเราขายได้หมดเลยถูกไหม ในปีนั้นเราขายได้หมดเลยที่ 11,000 ใช่ป่ะ แต่ว่าเอ้ยรัฐบาลบอกจะให้เรา 15,000 นี่นาเราก็ต้องเอาหลักฐานการขายข้าวของเราเนี่ย ไปเบิกอีก 5,000 กับรัฐบาล ถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องจ่ายคือจ่ายส่วนต่างราคาเนาะ ก็คือระหว่างราคาประกันกับราคาตลาดใช่ไหมอันนี้ก็เป็น PE เนาะ โอเคไหม PE เนาะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องจดนะครับการจำนำข้าวในบริบทนี้มันมีชื่อเรียกอันนึงก็คือการรับซื้ออุปทานส่วนเกินก็ได้ ส่วนการประกันรายได้เกษตรกรก็คือการชดเชยส่วนต่างราคาเนาะหลักการก็คือแบบนี้โอเคไหม ให้เราเข้าใจกันอย่างนี้ ครับว่าไง ฮะเห็นมองแล้วยิ้ม ว่าไงมีคำถามป่ะ ไม่มีโอเค อ่ะทีนี้การประกันรายได้เรามาดูซิผู้ผลิตขายเท่าไหร่ ได้ราคาเท่าไหร่ผู้ผลิตขายเอาเรียกชื่อดีกว่าจะได้ช่วยกันตอบตื่นเต้นดีเป็นการเช็คชื่อไปด้วย ตื่นเต้นไหม นัทดนัย นัทดนัยอยู่ไหน หงทอง นัทดนัย มาปะ อ้าวไม่มาเว้ยเฮ้ยเจอแล้วไม่มา นัทดนัยไม่มา ต้องบอกในวิดีโอเลย ก็ดีเนาะ งั้นคนที่แทน นิชาพัฒน์ พัฒนสิริ เนี่ยเหรอพอดีเลยมาเดี๋ยว ราคาที่ ผู้ผลิตขายเท่าไหร่ครับกรณีประกันรายได้เกษตรกร ฮะ ราคา ผู้ผลิตขายได้ราคาเท่าไหร่ PE โอเคถูกต้องเนาะถูกต้อง PE ผู้บริโภคซื้อ PE รัฐบาลซื้อราคาเท่าไหร่ รัฐบาลไม่ต้องซื้อไม่มี โอเคเก่งมาก อ่ะ คนต่อไป เป็นปริมาณแล้วเนาะ นายธนัทคนที่เคยโดนเรียกแล้วธนัท ปู่โตไทยะนามสกุลโอเค เช็คกันเก่งมาก โดนเช็ค2ครั้งมา2ครั้ง อ่ะเร็ว ผู้ผลิตขายได้เท่าไหร่ ฮะ ประกันนะ QD เหรอ QD คือเนี่ย Q E โอเค QE ผู้บริโภคซื้อ QD QE เพราะว่าผู้ผลิตขายตรงนี้เราก็ซื้อราคานี้ไงดูที่ราคาผู้ซื้อ PE ใช่ไหมครับ ถูกไหมครับแปลว่าก็ต้องซื้อปริมาณ QE ด้วยรัฐรับซื้อไหมไม่มีเพราะนี่ไม่ต้องซื้อไง แต่พอเป็นว่ารายรับผู้ผลิตเป็นเท่าไหร่ มันอยู่ตรงนี้ ก็คือ PF แล้วก็ QE ใช่ป่ะเหมือนเดิมเนาะ รายจ่ายผู้บริโภค PE QE เห็นป่ะมันมีส่วนต่างตรงนี้อยู่เห็นป่ะ ผู้ผลิตได้รับ PF แต่ผู้บริโภคซื้อ PE แปลว่า รัฐก็ต้องชดเชยส่วนต่างตรงนี้ ก็เลยกลายไปเป็น PF ลบ PE คูณด้วยปริมาณ QE เห็นเปล่า เพราะนั้นพื้นที่สีเขียวก็คือตรงนี้นะครับนี่คือสิ่งที่รัฐจะต้องจ่าย โอเคไหม โอเคไหม แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ สิ่งที่อยากให้นักศึกษาไปลองคิดนะครับ กรณีนี้เนาะ มาตรการนี้มีรายจ่ายเท่ากับ 5,000 คูณ 10 ก็คือ 50,000 ล้านบาท ขนาดงบประมาณเนาะ ถ้าพื้นที่สีแดงคือ 15,000 คูณ 4 เท่ากับ 60,000 ล้านบาท ใช่ไหมกรณีนี้อันเนี้ย ถูกกว่าอันนี้ ถูกป่ะเพราะฉะนั้นรัฐบาลน่าจะทำอันนี้เนาะโอเคนะแต่ในคลิปของเก่ากับในหนังสือเนี่ย ตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปจาก6เนี่ยนะครับเป็น 7.5 ถ้าจำไม่ผิดนะ พอเป็น 7.5 ปุ๊บโอเคนะดูดีนะพอเป็น 7.5 ปุ๊บเส้นมันต้องเปลี่ยนอย่างนี้ใช่ไหม เส้นมันจะกลายเป็นอย่างนี้ถูกป่ะเพราะว่าปริมาณอยู่ที่ 7.5 ให้นักศึกษาไปลองเปรียบเทียบดูว่าอะไรมันทำให้ มาตรการเนี้ย มัน อันเนี้ย จำนำอันเนี้ยประกันดีกว่า แต่ในตัวอย่างในหนังสือเนี่ย จำนำ เฮ้ยผมพูดถูกพูดผิดวะอันนี้ประกันดีกว่าประกันดีกว่าใช่ไหมเพราะถูกกว่าแต่ในหนังสือกับในคลิปเก่าเนี่ยจำนำจะดีกว่าให้นักศึกษาไปหาคำตอบว่าอะไรเป็นเหตุผลของ คำตอบที่ได้แบบนั้น ใช่มันคือความยืดหยุ่น แล้วความยืดหยุ่นเป็นยังไงไปลองหาคำตอบดูเนาะ ทีนี้วิธีที่เราจะทำได้ง่ายๆคือไปหาความยืดหยุ่นแบบช่วงตรงนี้มา กรณีนี้เนาะกับในคลิปตัวอย่างก็คืออีกเส้นหนึ่งความยืดหยุ่นของช่วงนี้เป็นยังไงให้เทียบกันดูแล้วคุณก็จะเห็นคำตอบนะครับ โอเคไหม ข้อสอบมันจะออกประมาณนี้ที่นี่บอกให้ ระดับของความยากข้อสอบมันจะให้คิดประมาณนั้นนะตอนนี้คิดออกไหม อาจจะคิดออกว่าคือความยืดหยุ่นแต่ว่าพิสูจน์ยังไงเนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องไปหาเรามีเวลา2 อาทิตย์ผมคิดว่าเราหาทัน หัวเราะ ตอนผมเรียนเขาก็บอกงี้แหละเราก็ไปหาคำตอบกันได้17 นาที